ทักทายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายสองตะกอทอมือนะคะแบบอัดกาวสวยงามมากค่ะสีอื่นก็สามารถสั่งตัดได้นะคะมีครบสีเลยนะคะก็จะมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบสองถึงสี่สิบสี่ นะคะราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทรวมเก็บปลายทางนะคะทรงสวยมากๆค่ะชอบสีไหนแบบไหนก็สามารถสั่งตัดได้นะคะก็ประมาณ สิบสอง วันจึงจะตัดเสร็จแล้วก็ส่งสำหรับแบบที่เห็นก็สามารถส่งได้เลยค่ะพร้อมส่งนะคะถ่ายจากงานจริงงานสวยนะคะแล้วก็ตรงปกแน่นอนเราก็จะขายยาวๆนะคะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่รับออเดอร์ไปนะคะถูกใจทุกท่านเลยนะคะ